ฝรั่งน่าจะแบบมีอาการมาครับ คือไม่ทราบว่าเขาเป็นไปเมาหรือไปอะไรมา แต่ฝรั่งไม่ปกติแน่พี่ คือถ้าฝรั่งปกติเขาจะไม่ลุกหนีตำรวจ ถ้าเขาโดนตีโดนทำร้ายถูกไหมครับ ถ้าวินไปรุมทำร้ายเขาหรือว่าคนไทยไปรุมทำร้ายเขาเขาจะไม่ลุกหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เมาแล้วมาหาเรื่อง
ใช่ครับ เขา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 มีความผิดแน่นอนผมมองแล้วว่าคือเขาเลือดขนาดเลือดเขาขนาดนั้นเขายังลุกขึ้นได้ลุกคร่อมมอเตอร์ไซค์เขาบิดหนีตำรวจไปตามทันที่นู่น walking ฝรั่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มา แต่ผมก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับพี่คือมาขี่มาจอดหน้าวินแล้วเขาก็มาใช้คำว่า What's up man What's up man คือเข้าหาวินคนคนหนึ่งแล้ววินคนนั้นเขาก็ไม่รู้เรื่องคือเขาพยายามให้ไปเพราะเขาจะไปส่งลูกค้า มีลูกค้าผู้หญิงคนคนหนึ่งเขาก็นั่งเห็นเหตุการณ์หมดทุกอย่างเลยว่าฝรั่งเขาเมามาคือคุยไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เมาเหล้าเบียร์แต่คือเมาอะไรผมก็ไม่ทราบ แล้วพอนั้นไล่ไปปุ๊บเขาก็ไม่ยอมไปเขาก็ฟึดฟัดใส่คนนั้น แล้วก็มีการปะทะกันระหว่างคนสองคน แต่พอนั้นปุ๊บ เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนร่วมงานใช่ไหมพี่คือคนแถวนี้คนไทยเนาะเขาก็ช่วยคนไทย พอนั้นปุ๊บก็กลายเป็นว่าคนไทยไม่ดี แล้วก็ ไปโดน รุมอยู่ตรงนั้น แล้วพอนั่นตำรวจมาแล้วเขาก็ลุก ขึ้นวิ่งหนีตำรวจขี่รถหนีออกไปตำรวจไปตามไปตามที่ walking นั่นพี่แล้วเขาก็เอากลับไปโรงพัก แล้วก็มีคลิปออกมาแล้วเขาก็ มารับมาถามหาคนแล้วก็มาค้นวิน ว่าคนในวินมีด้วยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ผมก็เลยบอกไม่มีครับ คนในวินไม่รู้เพราะคือผมก็เพิ่งมาขับวินกันเฉยๆแต่คือว่า ฝรั่งอ่ะเขาหนีไปแล้ว เขาก็เลยบอกว่าฝรั่งอยู่โรงพักแล้ว แล้วเขาก็มีรูปมีวิดีโอมาไล่คน เขาก็ได้ไปสามคน มีพ่อค้าข้าวโพดมีเด็กน้อยไป
สาเหตุมาจากอะไร
เนี่ย
ตามที่เราฟังฟังดู
สาเหตุก็น่าจะเกิดจากแบบ เมาฝรั่งน่าจะแบบมีอาการมาครับ คือไม่ทราบว่าเขาเป็นไปเมาหรือไปอะไรมา แต่ฝรั่งไม่ปกติแน่พี่ คือถ้าฝรั่งปกติเขาจะไม่ลุกหนีตำรวจ ถ้าเขาโดนตีโดนทำร้ายถูกไหมครับ ถ้าวินไปรุมทำร้ายเขาหรือว่าคนไทยไปรุมทำร้ายเขาเขาจะไม่ลุกหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เมาแล้วมาหาเรื่อง
ใช่ครับ เขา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 มีความผิดแน่นอนผมมองแล้วว่าคือเขาเลือดขนาดเลือดเขาขนาดนั้นเขายังลุกขึ้นได้ลุกคร่อมมอเตอร์ไซค์เขาบิดหนีตำรวจไปตามทันที่นู่น walking คือผมก็อยากให้มองวินอีกด้านหนึ่งครับว่าคนทำมาหากินมันมีครับ คือบางครั้งบางทีเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อวินไม่ได้ใส่เบอร์ ผมใส่ วินวิวเลหกคือเขาไม่ได้ใส่คือบางทีก็อาจจะไม่ใช่พวกผมคือ ผมก็อยากทำมาหากินพี่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจแหละครับ ว่าคนทำมาหากินมันก็ลำบากเนาะ ถ้าเจออย่างนี้เราเข้าใจว่าเราต้องปกป้องนักท่องเที่ยวแต่บางทีก็เราก็ต้องปกป้องตัวเราเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ